บ้านเฮาให้โชคสวัสดีครับผม ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ วันพุธที่ สิบสอง มีนาสองห้าหกแปดมื้อแลงสองทุ่มครึ่งเนาะพี่น้อง เบิ่งผลมื้อวันศุกร์ก่อนเนาะพี่น้องมันออกกัน สองหนึ่งห้า บนล่างห้าสอง กระโดดข้ามมาจากวันศุกร์มาวันพุธแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าวันจันทร์เพิ่นหยุดเพิ่นบ่ออก ของอาจารย์ไก่นี่บ่เข้าพี่น้องรถ เลขออก เลขออกหนึ่งหาของเพิ่นมีแต่สามหนึ่ง ล่างกับหาสองของเพิ่นโดดเป็นสามหาซะพอเขาเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์ไก่บ่เข้ารถ มาว่ากันเนาะพี่น้องเลขมีเข้ามีหลุด มาเบิ่งมื้อแลงนี่ คือบ่อยู่ เอา เดี๋ยวกันเด้อพี่น้องเบิ่งเอียงไปก่อน หกแปด วิ่งรูดบนล่าง เจ็ด แปด วิ่งลูดบนล่างเจ็ดกับแปด เน้นที่เจ็ด เน้นเจ็ดพี่น้องเน้นเจ็ด ส่วนจับคู่เจ็ด เจ็ดสี่ อืมเขียนผิดแล้วพี่น้อง เจ็ดสี่ เอ้าเพิ่นก็ให้บนล่างไปกลับคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาคือเก่า เจ็ดสี่เจ็ดห้าแล้วพี่น้อง ก็หาเจ็ดคือเก่าแล้วเพิ่นให้บนล่างไปกลับหรือว่าสิมาหาเจ็ดซะ เพิ่นให้บนล่างไปกลับแล้วพี่น้อง เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลัก แล้วก็เจ็ดหก เขียนผิดเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกนั่นล่ะแต่กับบนล่างไปกลับ มันสิมาหาเจ็ดซะ เจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเก้า โอ้เลขอาจารย์ไก่เลขสูง ขั้นหนึ่งขั้นมาหนึ่งสองสามมาเลขต่ำนี่ก็คือ บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะเลขเพิ่นสูงครับ เลขมาสูง ส่วนเลขสามตัว สอง เจ็ด สี่ สองเจ็ดสี่ สาม เจ็ด เก้า แปดบน แปดบ่จับเลขสามตัวนี่ จับเจ็ดอย่างเดียวตัวนี้ เลขสามตัวบ่ติดแปดเลยตัวนี้ มาเบิ่งตัวเน้นตัวเด่นเด้อพี่น้องวันนี้ เพิ่นเน้นให้ที่ เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดเก้า แปดติดแปดเพิ่นบ่เน้นเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าพี่น้องมักแปดก็คือ จัดเลยพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเน้นให้ติดเจ็ดหมดเลย เอาพี่น้องเราแคปหน้าจอเอา อันนี้คือลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่ วันพุธที่สิบสองนี่ เพิ่นให้วิ่งเจ็ดกับแปดเพิ่นเน้นเจ็ด ส่วนจับคู่นี่ก็ เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะพี่น้องแล้วก็ เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้า แปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเก้า เพิ่นก็เน้นให้ เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดเก้า เน้นติดเจ็ดอย่างเดียวได้อพี่น้องเด้อ เลขสามตัวนี่ก็ เลขสามตัวพอจับแปดติดเลยเนาะพี่น้อง สองเจ็ดสี่สามเจ็ดเก้าได้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะพี่น้องเอาขอบุญขอบคุณอาจารย์ไก่หลายคอยพี่น้องเฮงๆปังๆกันเอาฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม